ถ้ากูทําให้มึงกราบกูเพราะสัทธ์ถอไม่ได้กูก็จะทําให้มึงกราบกูเพราะความกลัวคุณโทรกลับมาที่นี่ทําไมอะค่ะ ออมมาให้มาทำทำธุราที่โบสเก่านะครับช่างซ่อมโบสถ์เป็นไหนหมดแล้วครับทิ้งงานกันไปหมดละโยมซ่อมโบสไม่ได้ยากมงยากตรงที่เหมือนเขาไปซ่อมไม่ได้ หน้ากากพวกนี้เป็นหน้ากากที่ใช้ในงานบุญแห่ผีมันเป็นความเชื่อของหมู่บ้านเราครับตินที่เขาชอบใส่หน้ากากคนนั้นแหละค่ะคุณโถ่เกิดมาอาปาละประกาศเหน้าผีว่าวูวนี่เนี่ไอ้หน้าผีเพื่อนคุณโทมเป็นผีพี่นาคเหรอทุกครั้งที่เราปราบผีพี่นาคได้นะก็เพราะเราช่วยให้เขาหลุดพ้นจากข้อยึดติด ถ้าจะช่วยไม่ช่วยตอนเขาอยู่ล่ะคะมันช่วยตอนเขาตายเป็นผีเนี่ยมันได้เลยขึ้นมามึงทิ้งกูมึงก็ป๋อดอีฟอาดมึงน,น,นี่แหละ มึงสิต้องเปิดมึงเกิดวันเสาร์วะมึงก็เลือดกูบินกันแหละแต่กูอ่านมาแล้วคนวันเสาร์ต้องเปิดกูไม่เชื่อเอางี้ไหมมึงเปิดปุ๊บฟาดปั๊บวิ่งปลอดภัย